โอเคครับ เหลือล่าสุดที่มีเตรียมความพร้อมไปแข่งขัน มวยสากลหญิงชิงแชมป์โลกที่เซอร์เบีย ระยะเวลาเหลืออีกประมาณ 10 วัน ตอนนี้ความพร้อมของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้จิตใจก็100%ค่ะ แต่ร่างกายก็ ยังไม่เต็มร้อยค่ะตอนนี้
เราคิดว่า ตั้งเป้าหมายสำหรับรายการนี้ยังไงบ้าง หลังจากเราได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมมาก็ ระยะเวลาก็ประมาณ6เดือน 5-6 เดือนแล้ว
ค่ะ
กับชิงแชมป์โลกเป้าหมายเราเป็นยังไงบ้าง
เป้าหมายหนูก็อยากติดเหรียญนะคะ อยากติดเหรียญเหรียญอะไรก็ได้ค่ะ ถ้ามีโอกาส ก็อยากได้เหรียญทอง
เคยชกรายการนี้แล้วเคยมีได้เหรียญอะไรไหม เคยได้เหรียญหรือยังรายการนี้
ก็ ได้มาแล้วค่ะ ไปสองครั้งได้สองครั้งเลย
ปีไหนบ้างครับยังไง
ปี2024ที่อิสตันบูลได้เหรียญทองแดงค่ะ แล้วก็2025ที่อินเดียได้เหรียญเงิน
ก็ยังเหลือเหรียญเงินเหรียญทองแดง
เดี๋ยว สอง พูดผิด
เอาใหม่เอาใหม่พูดก่อน
ปี2022ที่อิสตันบูลได้เหรียญทองแดงค่ะ
อิสตันบูล
แล้วก็ 2023
เข้ามา2024 23
ค่ะ ที่อินเดียได้เหรียญเงินค่ะ
ก็ยังเหลือเหรียญทองที่ยังไม่ได้
ใช่ค่ะ
สำหรับรายการนี้ถึงจะครบ perfect
ค่ะ
แล้วตอนนี้ สภาพร่างกายอะไรอย่างนี้มีเจ็บมีอะไรไหมไม่มีสมบูรณ์ดี
ก็มีเจ็บนิดหน่อยค่ะตอนนี้
เจ็บตรงไหนครับ
เจ็บตรงไหล่ค่ะ
อ๋อเราคิดว่ามันจะมีผลกับการชกไหม
ตอนนี้ก็ พยายามที่จะทำกายภาพแล้วก็รักษาอยู่ค่ะ จะไม่ให้มันมีปัญหาในการชกมากที่สุดค่ะ
สุดท้ายฝากให้แฟนมวยชาวไทยส่งกำลังใจเชียร์ทัพกำปั้นหญิงทีมชาติไทยหน่อยครับในรายการนี้
หนูก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะคะ แล้วก็พี่น้องชาวกองทัพอากาศนะคะ ช่วยส่งกำลังใจเชียร์ทีมมวยสากลทีมหญิงนะคะ ที่จะไปแข่งชิงแชมป์โลก ต้นเดือนมีนานี้ขอฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับตอนนี้ทีมชาติไทยมีคิวไปแข่งขันที่ รายการ World Championship ของผู้หญิงที่เซอร์เบียความพร้อมตอนนี้เป็นไงบ้างครับโค้ช
ครับก็ถือว่าเราเตรียมตัวมา ได้พร้อมแล้วนะครับ เพราะว่าได้หลังจากปีใหม่เราก็เก็บตัวมาตลอด แล้วก็มีการฝึกซ้อมตามโปรแกรมฝึกซ้อมตาม โปรแกรมแล้วก็เตรียมตัวแล้วก็มีจีนซึ่ง มาซ้อมกับเรานะครับ ก็ถือว่าครั้งนี้เนี่ย การเตรียมตัวก็ถือว่าดีนะครับดีเลยแหละเราคาดหวังว่าการไปครั้งนี้ต้องมีเหรียญกลับมา
ความคาดหวังในครั้งนี้คือ มียังไงบ้างครับส่งไป6คนนักกีฬา6คนนักกีฬาหญิง6คนนี้มีความคาดหวังใครเป็นตัวที่คิดว่าเป็นตัวความหวังแล้วก็ ตั้งความหวังไว้ยังไงบ้าง
ก็มี ที่เราคาดหวังไว้นะครับ ก็จะ แชมป์ ทีมแชมป์เอเชียนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 54 กิโลกรัม นัทนิชาจงกงกลาง 57 จะเฟี้ยว 50 จะหวาน แล้วก็ 66 แจม แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์อีกก็มี อย่าง 52 ซึ่งมาใหม่นะครับหน้าเก่าแต่ ไปครั้งนี้เนี่ยเขาเตรียมร่างกายดีมาก แล้วก็ผมดูแล้ว มีโอกาสนะครับ แล้วอีกคนก็ 63 ก็คือเจ้าเนยธนาจา ผมคิดว่าทั้ง 6 คนเนี่ย มีลุ้นทุกรุ่นครับ
กับจันแจ่มหลังจากโอลิมปิกหลังจากชิงแชมป์เอเชียนี่สภาพร่างกายสภาพจิตใจจันแจ่มเป็นไงบ้างครับ
ก็เริ่มจะได้เคลื่อนไหวที่ชิงแชมป์เอเชียนะครับซึ่งครั้งนั้นก็ แพ้อุเบนะครับไม่ได้เหรียญแต่ว่าถือว่า ก็ยังร่างกายยังดียัง ครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีอาการบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่เยอะนะครับก็ถือว่า พร้อมนะครับพร้อมครั้งนี้ ผมก็เชื่อว่ายังมีโอกาสได้ลุ้นเลย
สุดท้ายให้โค้ชฝากกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยหรือแฟนหมัดมวยชาวไทยส่งกำลังใจเชียร์ในรายการนี้ด้วยครับผม
ครับก็ฝากพี่น้องชาวไทยแฟนหมัดมวยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานักกีฬาทีมชาติไทยมวยสากลสมัครเล่นนะครับครั้งนี้ไปแข่งขันที่เซอร์เบียนะครับวันที่ 6 ถึง 17 มีนาคมนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ
โอเคครับ
3 ถึง 20
เราก็ไม่อยู่ไม่เหรอ
ไม่อยู่ครับ
เออ
พวกชุดนี้
อืม
มีสมาธิด้วย มวยซ้ายแค่มวยซ้ายกันให้ 3 3 3 3 ปุ๊บ ขยับไปขยับไป ปุ๊บ ไป มาด้วย ปุ๊บ ไป ปุ๊บ
หัดอยู่เลย กลับหัวกลับ18อะไรอย่างเงี้ยนะญี่ปุ่นกลับ